เลย เอาอธิษฐานเราเลยเรื่องงานเงินความรัก ร่างกายอธิษฐานเราเลย
มันเป็น
อธิษฐานเอา
กระดูกคด
ได้คุณพี่เป็นอะไรมา
ครับตอนนี้มันไม่เป็นแต่ว่าตอนเช้าตื่นทุกวันมันจะปวดหลังปวดตัวปวดไม่หมดเลย
จ้ะ อ้าวอธิษฐานเลยนะพี่เนาะ
ครับ
คุณลูกใช่ไหมฮะ
อยากจะรู้ว่ามัน
โอ้
มี
คุณแม่ให้คุณลูกหน่อยนะ
เป็นหรือว่ามีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
จ้ะเดี๋ยวพี่ดูให้นะ
ใช่
จ้ะ
เพราะว่าทำดูเยอะเลย
ว่า คุ้นๆอยู่นะครับอยู่ตึกวีหรือเปล่า
อ๋อดี
ใช่
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ดู
ตอนนั้นทำอะไรอยู่
อยู่แบงค์
ให้นะ
ใช่ไหมฮะธนาคารอะไรนะ
อยู่ธนชาต
อ๋อใช่ ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ
ก็จำไม่ได้ว่าเจอที่ไหน
ยินดี หน้าคุ้นๆเหมือนกันอยู่แบงค์มา11 ปีเลย
ใช่ไหมฮะ
อ่ะหลังมานะเดี๋ยวอัดพลังให้นะ จ้ะ คุณพี่ผู้หญิงเป็นไร
ไป MRI กระดูกคดแล้วค่ะ
เนอะกระดูกคด
แต่แล้วก็ตอนนี้มันร้าวลงนี่หมดเลยค่ะ
อ้าวทำสัก ผมก็หนักเงินเนี่ย ทำสักคนละ600ก็ได้นะน้องนะค่อยๆทยอยทำนะ
ค่ะ
วัดไหนก็ได้นะแต่ถ้าเงินเยอะทำทีเดียวไปเลยชำระหนี้สงฆ์เนาะอุทิศให้เปรตงูพญานาค หรือสีตาไฟเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดเขียนแค่นี้พอละ อ่ะ ไปทำวัดไหนก็ได้นะใกล้ๆบ้านนะพี่นะ เอาขออนุญาตเอาเท้าวางหน่อยนะ
จ้าได้เลยค่ะ
อัดพลังให้เนาะ เอาลงหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วเดินลุกเลย ดี ตัวตรงเลยนั่นแหละ ไม่มีอะไรแล้วหายแล้ว
ช่วงขา
เป็นไง
ช่วงขาเหรอ
ดีไหม แจ๋วแหววไหม
เขาให้เดินไม่ได้ให้วิ่ง
เดินค่ะ
เออ
ตรงอีกหน่อยอาจารย์ขออีกนิดหน่อย
อ้าวได้เอานิดเดียวเอามือออก
อาจารย์
เอาเดินมาพี่ไปเดิน
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
ดีไหม
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
0 ถึง 100ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
80 90 เลยค่ะ
เดี๋ยวไปทำบุญนะอ่ะน้องทำอะไรไหม มาเคาะหัวเลย
ให้อาจารย์
โชคดีนะพี่นะ
เช้ามาจะหายปวด
มาอ่ะหันหลังมาหันหลังมาพี่อัดพลังให้ นี่ติดบนนะเนี่ยเขียนเพิ่มว่าขอแก้บนด้วยเนาะเวลาไปทำบุญเนาะ ในเงินจำนวนนั้นอ่ะบอกเนี่ยเดี๋ยวพูดรวมได้ทั้งสองคนเลยนะพี่นะ
จ้ะ
อาการมันเป็นตรงไหนนะจ๊ะ
หลังครับส่วนมากจะเป็นหลังจ้ะ
หลังนะ จุดไหนนะ
หลังลงไปถึงสะโพกเลยครับ
โอเคเดี๋ยวพี่เคาะให้นะเนี่ยมันเคลื่อนอยู่จุดนี้ เคลื่อนตรงนี้ เอาเป็นไงเนาะลองเดินดูสิโล่งไหม
น่าจะโล่งครับเพราะมันเป็นตอนเช้าอย่างนี้
จ้ะ
โอเคครับ
0 ถึง 100มันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ
50ได้
จ้ะให้โชคดีนะเดินทางปลอดภัยนะ
ครับขอบคุณครับ
เอาใบ